ไร้ร่องรอย ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้า เกิดเหตุฆาตกรรมตำรวจหญิงขึ้นที่ประเทศเยอรมนี จากหลักฐานและเบาะแสบ่งชี้ว่าคนร้ายเข้ามาในรถและยิงเธอจากด้านหลัง แต่โชคดีของตำรวจที่คนร้ายทิ้ง ดี เอ็น เอ ไว้ที่เบาะรถ กองพิสูจน์หลักฐานจึงเข้ามาเก็บตัวอย่างไปและนำไปพิสูจน์ ปรากฏว่า ดี เอ็น เอ ชุดนี้ไปตรงกับคดีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งหญิงชราถูกฆ่ารัดคอในบ้าน จากตัวอย่างทั้งสองชุดสามารถระบุได้ว่าคนร้ายเป็นผู้หญิง และมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นชาวยุโรปตะวันออก หลังจากนั้นอีก สี่ ปีเกิดเหตุโจรกรรมและฆาตกรรมขึ้นอีกกว่า ยี่สิบ คดี ตำรวจจึงได้ข้อสันนิษฐานเพิ่มเติมว่านอกจากคนร้ายจะเป็นผู้หญิง และเป็นชาวยุโรปตะวันออกแล้ว เธอน่าจะเป็นคนไร้บ้าน และติดยาเสพติดด้วย ถึงแม้จะมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ในบางคดี แต่ก็ไม่มีใครซักทอดหรือบอกว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิดที่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ชุดดังกล่าวเลย แต่อัยการที่ดูแลคดีนี้ก็บอกว่านี่อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะคนร้ายก็น่าจะสวมถุงมือเวลาลงมือ แล้วเธอก็น่าจะเป็นคนที่ไม่มีเพื่อน ไม่มีคนรู้จัก ลงมือแล้วก็จากไป และตลอด สิบห้า ปีต่อมา มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกกว่า สี่สิบ ครั้งที่ ดี เอ็น เอ ชุดนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง เธอคือโคตรอาชญากรที่หลบหนีได้ทุกการไล่ล่า นี่มันโจรไร้หน้าชัดๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนไปพบศพชายที่ถูกเผาไหม้เป็นตอตะโก กองพิสูจน์หลักฐานก็เข้ามาเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ตามขั้นตอนปกติ แต่ผลปรากฏว่า ดี เอ็น เอ ไปตรงกับอาชญากรหญิงที่ตำรวจกำลังไล่ล่าอยู่ แล้วนี่มันจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อศพบ่งชี้ว่าเป็นผู้ชายชัดๆ ตำรวจท่านหนึ่งจึงขอให้กองพิสูจน์หลักฐานเปลี่ยนสำลีที่ใช้เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปใช้อีกโรงงานหนึ่ง ซึ่งหลังจากกองพิสูจน์หลักฐานได้เปลี่ยนแล้ว ก็ปรากฏว่า ดี เอ็น เอ กลับมาเป็นของผู้ชาย กองพิสูจน์หลักฐานจึงนำสำลีที่ปกติที่ใช้อยู่ไปตรวจสอบ ปรากฏว่าสำลีที่ใช้มาตลอด สิบห้า ปี มีการปนเปื้อนมาจากโรงงานตั้งแต่เริ่ม ดี เอ็น เอ ที่พบในคดีต่างๆ ไม่ใช่ของอาชญากร แต่เป็นของสาวโรงงานที่มีเชื้อสายยุโรปตะวันออก ตำรวจเสียเวลาไปฟรีๆ สิบห้า ปีกับอาชญากรที่ไม่มีตัวตนอยู่จริง ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพราะไม่มีใครคิดจะตั้งคำถามกับกระบวนการที่เราจะคิดว่าผิดพลาดไม่ได้ ในเรื่องต่างๆที่เราเจอในชีวิตหรือการทำงานก็เช่นกัน ถ้าเมื่อเราเจอปัญหา แล้วเราไม่พยายามค้นพบต้นตอที่แท้จริงของมัน เราก็จะไม่มีวันแก้มันได้ ขอบคุณเนื้อหาดีๆจากหนังสือเล่มนี้ครับ Creative Blindness และนี่ก็คือเรื่อง